มองดูคุณตาเขาจะล้างรถ
Aua.
ไม่ใช่ล้างรถพี่น้องเห็นเขาเปื้อนไอ้ที่รองเท้ามันเปื้อนแกจะทนไม่ได้ สวัสดีครับก่อนคุณตา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สบายดีไหมคะ
สวัสดีครับ
<laughs> พูดได้แค่นี้แหละพี่น้อง
ขอบคุณครับ
นั่นได้แค่นี้แหละสวัสดีครับขอบคุณครับ <laughs> เพราะฉะนั้น ให้แกเป็นคนไปซื้อของพ่อแกแข็งแรงไงใส่แว่นตาขับรถเห็นไหมคะ <laughs> Ja, ich hab schon gesagt. โอเคนะคะ bye bye <laughs> เขาก็จะ ลงไปซื้อกับข้าวได้แตงโมมาฝากลูกหนึ่งพี่น้อง เพราะฉะนั้นยายจะไม่ลงไปข้างล่างถ้าไม่จำเป็น นอกจากว่ายายขาดของอะไรพวกนี้ยายจะลงไปซื้อพี่น้อง ถ้าไม่งั้นก็ให้คุณตาไป เพราะแกรู้ว่ายายขาดหรือต้องการอะไร ก็จะอยู่ประมาณนี้พี่น้องของคนตายายม่อๆแม่ๆพี่น้อง มีอะไรก็ช่วยเหลือกันสองคนตายาย อยู่กันอย่างเพื่อนพี่น้องสองคนตายายเหมือนเพื่อน และพี่ ยายแก่กับเขายายก็เป็นพี่ เขาก็เป็นน้องเพราะฉะนั้นน้องก็ดูแลพี่ <laughs> อะไรประมาณนี้นะพี่น้องนะโอเคนะคะพี่น้องดูแลรักษาสุขภาพนะคะพี่น้อง สู้นะคะเราจะผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะคะพี่น้องเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ยายไทยก็ ขอเป็นหนึ่งในนั้นในกำลังใจค่ะพี่น้อง ไม่ว่าจะผ่านเรื่องเลวร้ายอะไรก็ช่าง ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะยายก็ผ่านมาเยอะพี่น้องกับชีวิต ทั้งล้มลุกคลุกคลาน ก็ มีสิ่งหลายหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ให้เราจดจำแล้วก็ ให้เราจดจำแล้วเราก็ลืม ในสิ่งที่ดีเราก็จำไว้พี่น้องอันไหนที่มันเลวร้ายเราก็ผ่านไป เราก็ต้องคอยสู้กันต่อไปพี่น้องเป็นกำลังใจให้คิดบวกพี่น้อง คิดบวกปล่อยวางนะพี่น้องนะทำใจ แล้วมันก็จะไม่หนัก จะทำให้เราอยู่ในโลกนี้ได้ เนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีเองนี่คือชีวิตยายนะยายพูดอย่างนี้ยายทำของยายแบบนี้นะคะพี่น้อง ยายก็จะทำแบบ ปล่อยวางเดินทางสายกลางพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ มาเล่าสู่กันฟังชีวิตสองคนตายาย ในฟรังก์เฟิร์ตพี่น้อง ขับรถชมวิว เพราะวันนี้ไปส่งที่โรงพยาบาลมาคุณตาเขาก็เลยมีเวลา โอเคนะคะพี่น้องฝากสัตตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายด้วยนะคะสองคนตายาย สับตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายด้วยนะคะ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเนอะ ฟังยายพูดไปนะคะ อยู่ดีมีแฮงเนอะ ดูคลิปอย่างมีความสุข ขอให้มีความสุขกันทุกคน เจริญเจริญค่ะ สวัสดีนะพี่น้องเนอะ สับตะไคร้ใบมะกิ่งนั้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ